ยำปูม้า อ๋อส่วนใหญ่ถ้าไม่ไม่บอกปลาร้าจะไม่ใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นอกจากสั่งว่าเอาปลาร้านะครับ
ใช่ ถ้าลูกค้าสั่ง
สูตรสูตรของเขาจะเป็นสูตรที่ไม่ปลาร้านะ
ใช่
ยำปูม้า ชุมพร <laughs> ยำปูม้าชุมพร นี่ครับ แม่ยิ้มอะไร <laughs> คุณแม่ยิ้มนะ นี่ครับ
มาชุมพรล้านเปอร์เซ็นต์
อะไรนะครับ
ปูม้าชุมพรล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่สุวัสสุราษฎร์นะสุวัสชุมพรนะผม <laughs> เพราะว่าเราอยู่ที่ชุมพรณเวลานี้นะ โอ้โหปูตัวอืมมันไม่ตัวใหญ่ขนาดนั้นนะ โอ้โห สุดๆร้านนี้เขามีแต่ของใหญ่ๆนะปูตัวใหญ่เอ่อ
หอยใหญ่
หอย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 แครงตัวใหญ่ๆนะฮะวัตถุดิบหาง่ายนะสำหรับ ทะเลชุมพรนะ ล่อยๆทางพี่ล่อยๆทางพี่นะ นี่นี่นี่ดูกำลังทุบนี่ แข็งแรงมากนะคนทุบนะโอ้ยกล้ามเบ้อเร่อเลย นี่โอ้ ปูม้าปูม้า
ๆตัวนี้เกือบครึ่งโลเลยพี่โจ
จริงฮะตัวใหญ่มากอ่ะโอ้
ร้อยเดียวค่ะ
เกือบครึ่งโลนี่ร้อยเดียว
ขาด ขาดทุนก็งานนี้นะพี่
ขาดทุนเสียหน้าไม่ไม่เป็นไรอย่าให้อะไรนะขาดทุนไม่ว่าอย่าให้เสียหน้าอย่างเดียวเออนี่
เออ ใช่ค่ะพี่
ตัวเบลเลอร์เบล่าเลยนะดังดังงานนี้ <laughs> โอ้โหนี่โอ้ทานนี่ด้วยนะ ทานนี่เลยนะ
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้พี่
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าช่างมันพ่อแพ้เราเอง
ใช่
แพปูม้านะนี่ สวัสดีครับเชิญนะครับสั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะยำปูม้า
นี่
ปูม้า
โอ้ส่วนใหญ่คนมาก็สั่งยำปูม้านะนี่ครับ พยายามเน้นบ่อยๆนะนี่ครับปูม้าตัวใหญ่มากเป็นๆนะ แต่ที่เขาทำก็คือมันก็สลบแล้วนะที่เขาไปทำนะ นี่ที่ที่ทำอยู่นั่นนะ น้องต้นนะน้องต้น น้องต้นกับน้องอะไรนะ
โอ๊ต
ไอ้น้องโอ๊ตกับน้องอะไรนะ
แป้ง
เออโอ้ย <laughs> สับสนขอโทษทีนะครับ น้องโอ๊ตกับน้องแป้งเออผมลืมชื่อแกทุกทีตอนหลังต้องเขียนไว้แล้ว <laughs> น้องโอ๊ตกับน้องแป้งนะอยู่ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะไม่ยอมไปไหนนะ ไม่ไปไหนเลยแสดงว่าจะเอาวิชาแน่เนี่ย <laughs> ออกมาแล้วครับ นี่ฮะ เก่งมากนะช่วยกันตั้งแต่รุ่นแรกๆนะ ยำปูม้าใช่ไหม
ค่ะ
ยำปูม้านะครับเอาเร็วๆหน่อยไม่ทันแล้วเร็วๆลูกค้ารอไปถึงนู่นแล้ว มาแล้วมาแล้วนี่ใครมาก็ต้องสั่งยำปูม้านะ
ค่ะเป็น signature ของร้านค่ะ
เป็นหลัก ครับ
เพราะว่าเนื้อมันจะหวานแล้วก็ฉ่ำมาก
เนื้อหวานเนื้อฉ่ำเนาะ นี่ เนื้อหวานเนื้อฉ่ำ
คิดรวมกับยำปูม้า
กินรวมได้ครับเจ้าเดียวกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สั่งได้เลยนะครับ
ลูกค้าทานนี่กลับบ้านคะทานนี่ค่ะทานนี่ได้ค่ะลูกค้าจะสั่งหน้าร้านหรือสั่งที่โต๊ะก็ได้นะคะ
ที่โต๊ะมีที่เขียนเหรอ
ห้าสิบแล้วก็เท่าไหร่อ่ะร้อยเดียวค่ะร้อยห้าสิบจ้า
รอลูกค้า
ค่ะ
มานั่งที่ร้านนะที่นี่สามารถนั่งได้นะฮะทั้ง ในร้านด้านนู้นนะเปิดใหม่นะแล้วก็ริมฟุตบาทก็นั่งได้นะฮะ
ข้างหน้าด้านในก็ได้ค่ะ
นี่นี่ปูม้าชุมพรมีไข่อุ้ยไข่แน่นมากเลย
ไข่เยอะมาก
โอ้ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม โอ้โห นี่ถ้าผมเวลาผมสั่งผมชอบสั่งตัวเมียนะมันจะมีไข่นะ เราจะได้กินไข่มันด้วยนะฮะ
เวลาสั่งต้องบอกว่าเอาปูไข่ครับอย่าสั่งปูตัวเมียถ้าปูตัวเมียผมจัดตัวเมียให้
เอาปูไข่ใช่ไหม อ๋อเอาแล้วราคาเพิ่มไหมถ้าปูไข่อะ
ไม่มีไข่
ไม่
ไม่ครับ
ราคาเท่าเดิมนะ อ๋อราคาเท่าเดิมนะฮะ
แล้วแต่ดวงของลูกค้า
อ๋อแล้วแต่ดวงนะจะมีไข่ไม่มีไข่นะ
วันนั้นลูกค้าสั่งปูตัวเมียนะคะสามตัวหยิบมาไม่มีไข่
ไม่มีไข่สักตัว
อ้าวจริงเหรออ๋อเป็นบางช่วงนะบางช่วงของมัน ไข่ไหมตัวนี้ไข่ไหม
ไม่
ไม่นะอ๋อแสดงว่ามันจะเป็น
ไข่น้อย แต่มีมันเยอะมันเยอะ
เป็นบางตัวนะที่มีไข่นะ แต่ไม่มีไข่แต่เรามีมันแถมให้นะ ก็กินได้เหมือนกันเอ้ยอุ้ยตัวใหญ่ร้านนี้เขาคัดแต่ปูตัวใหญ่นะ
มันไม่กินไม่ได้นะพี่ว่าเดี๋ยว
ตัวโตนะฮะ
นี่มันไม่ติดกับกระดองไป
เออสดแน่นอนร้านนี้
สดสะอาดแน่นอนค่ะร้านนี้ค่ะ
สดสะอาดนะฮะ โดยเชฟ เชฟโอ๊ตนะฮะ
สวย รักสวยเลยมาแล้วค่ะ
เลยมาไกล
รักสวยรักสวยซ้ายมือ
ร้านนี้รักยำครับ
ร้านนี้รักยำ
<laughs> มาผิดร้านนะฮะร้านนี้ยำปูม้า ชุมพรนะครับ
น้องต้องนิ้วกลับเลย
อ่าแล้วไม่เลี้ยวกลับมา ม้าหมึกสาย
ตีวงไง
หมึกสาย
ตีวงตีวง
ยอแค่แดง
ม้าหมึกสายหมูยอไข่แดงหนึ่งแล้วก็ไข่แมงดาหนึ่ง ม้าหมึกสาย ม้าหมึกสายมาแล้วนี่ม้าไม่ต้องม้าไม่มี
ไม่ไม่อันนี้ แกแค่
มันไหล อันนี้กินร้านจ้ะ น้อย เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากสั่งได้
อันนี้เผ็ดเผ็ดไง
อันนี้เผ็ดน้อยค่ะ
เผ็ดน้อยนะฮะ อ่านี่นี่ตอกไข่มาแล้วตอกไข่มาแล้ว ยังตอกไข่เหมือนเดิมนะฮะนี่ครับ ผู้ชำนาญเรื่องไข่นะฮะนี่ครับ <laughs> ผู้ชำนาญเรื่องไข่นะไข่แดงนี่เขาชอบนะฮะชอบตอกชอบเจาะนะฮะนี่ครับ <laughs>
ไม่ได้รับโทรศัพท์ไหมลูก รับโทรศัพท์ไหม ค้าออนไลน์ก็เยอะ สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับใช้มะนาว
หมูยอไข่แดง
ใช้มะนาวแท้นะฮะคั้นกันตรงที่ร้านเลยนะ คั้นสดๆนะฮะ เหมือนตั้งแต่เปิดร้านนะ
ลูกค้าสั่งได้เลยนะคะ
ร้านร้านนี้คนไม่นานนะฮะคนแป๊บเดียวนะ
ค่ะ
<laughs> น้องพาวบอกว่าฉันคนแป๊บเดียว <laughs> สวัสดีครับสั่งได้เลยนะครับ นี่ด้านนี้แอบส่องหน่อยมี มีมีมานานแล้วแหละนะฮะนี่ครับ เอ่อหมูทอดขายเป็นขีดเนาะ ขายเป็นขีดแล้วก็ไก่ไก่ทอดขายเป็นขีดขีดเท่าไหร่แม่ ขีดละสี่สิบบาทนะ แล้วข้าวเหนียวอ่ะ
เดี๋ยวถุงสิบบาท
ข้าวเหนียวสิบบาทนะเอาแล้วมีน้ำจิ้มไหมแม่
มีจ้า
มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม
จิ้ม
เป็น
ธรรมดาตามจิ้มหวาน
ขอน้ำจิ้มหวานนะเป็นน้ำจิ้มหวานนะ เป็นเจ้าของเดียวกันนะกับ ยำปูม้าชุมพรนะอยู่ในร้านเดียวกันเลยนะ
อ่าไม่เผ็ด
น้อยเลย นี่เดี๋ยวมาเอานะคะ จ้า ข้าวโพดมะม่วงใส่เลยหรือแยกคะ
ใส่เลยครับ
กะละมังก็มีโลโก้ด้วยนะถ้ากลัวคนจำไม่ได้นะฮะ <laughs>
อ๋อ อันนี้ไปออกรายการมา
ไปออกรายการมาใช่ไหม
ก็เลยติดเลย
เออดีดีดี ไหลบัวครับ
อ่า
เอาไหลบัวใส่ไหลบัวด้วย
ได้ค่ะ
ใส่ไหลบัวด้วยนะ นี่ไหลบัว ไหลบัวรากบัว
เอา
อันนี้โทรมาหรือว่าไม่หรอก
นะ
อันนี้เผ็ดน้อยเนาะ
ใช่ค่ะน้อยมาก
โอ้เผ็ดน้อยอ่ะ เผ็ดน้อยนะฮะ
ต่อไปของ น้องแป้งเผ็ดได้หอยนางรมเผ็ดได้ข้าวโพด
พิเศษข้าวโพดใช่ไหมแป้ง
ได้ค่ะสองเลย
ไม่ใช่กุ้งพิเศษนะ
ของพี่แดนนะ
อ่ะ น้องแป้งสั่งกินเองเหรอ
มา
คนรับออเดอร์
อ๋อรับออเดอร์
ลูกค้าออนไลน์ค่ะพี่แดน
ออนไลน์นะฮะ
ลูกค้าออนไลน์ก็มาเยอะนะคะวันนี้
โอ้ ก็เดี๋ยวเขาจะมารับเนาะ
ใช่ค่ะเข้ามาสั่ง
ควิกไบต์ ควิกไบต์นะฮะ
อ่าอันนี้ของพี่ผู้ชายนะ ของพี่แป้งนี่เดี๋ยวมาเอา
อันนี้น่าจะเป็นหอยนางรมเหรอ
ใช่ค่ะใช่
หอยนางรม
ปูม้าไข่แดงได้แล้วค่ะ
หอยแครงด้วยหอยแครงใส่ไปยัง อ๋อใส่หอยแครงไปด้วย
เอาเหรอ น่ากินไหมครับ
โอ้ครับครับก็ไม่เป็นไร
เผ็ดด้วยเหรอ
พิเศษเฉพาะข้าวโพด
สวัสดีค่ะ ใส่โยใส่ข้าวโพดด้วยเหรอ
ลูกค้าอยากกินนะ
ต้องสั่ง
ร้อยห้าสิบบาท
พิเศษข้าวโพดด้วยแต่ใส่อะไร
ถามแล้วว่าล้างไหมเขาไม่บอกว่าไม่ล้าง
ไม่ละ พิเศษข้าวโพดใช่ไหม
พิเศษ
ขอข้าวโพดหน่อย ข้าวโพดข้าวโพดแม่ที่หั่นไว้
เติมข้าวโพดหน่อยครับข้าวโพดหมดแล้วครับ
เอาเลยค่ะ ถุงถุงถุง ไหนอันนั้นถุงเดียวค่ะ ก็คือเรื่องมาเอา ไหลบัวข้าวโพด กุ้งสดไหลบัวข้าวโพด
ครับ กุ้งสดไหลบัวข้าวโพดนะ
แล้วก็เผ็ด เผ็ดกลางผสมเหมือนกันทั้งสองนะพี่แป้งนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น กุ้งกับไข่หมึก
กุ้งไข่หมึก เผ็ดกลาง
กระลา อันนี้พิเศษข้าวโพดนะ
อ๋อพิเศษข้าวโพด
ใช่ค่ะ
เพิ่มข้าวโพดนะ